สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะครับ สำหรับจีนเมื่อเช้านี้เก้าไปร้อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ จับลบเป็นบวก จับลบปิดบวก บ่ายผมทำตัวเปิดที่บวกครับ แปดหกแปดหกสาม ครับ แปดหกแปดหกสาม นะครับ ตอนนี้เหมือนเดิมครับ เหมือนเช้าเลยตอนนี้ลงลบแล้วก็ขึ้นบวก ขึ้นบวกมั่งลงลบบ้าง แต่ขณะที่ผมคิดเขาอยู่บวกนะครับ ผมก็เลยจับที่บวก คงไม่สลับเหมือนเช้านะครับ จับบวก จับลบปิดบวก บ่าย ไม่ใช่ว่าจับบวกปิดลบนะ ก็ถ้าลงลบเบาๆหน่อยแล้วกันครับ บ่ายนี้ในส่วนที่จับได้ ห้า ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง ห้า นะครับ เลขที่ผมวาง ถ้าท่านชอบตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ เก้าห้าเก้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าเก้าสี่ นะครับ มัดเก้าเข้าไปครับ ก็อยากแตกสามตัวตรง ก็เล่นสามกลับหกกลับไปเนาะ สำหรับจีนบ่ายได้แนวนี้นะครับ บ่ายสาม ขออภัยโทษครับ สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีค้างนะครับ ดีที่ สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองตรงเนาะ ก็ขออย่าให้ไปอยู่ค้างครับ ขอให้ปิดเลยแล้วกันนะครับ จีนบ่ายได้แนวนี้นะครับ